สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ การฝึกจิตให้ได้ผลนั้น จะต้องไม่บังคับหรือเร่งเร้าจิตจนเกินไป และไม่ปล่อยจิตให้กระเจิดกระเจิง เราจะประคับประคองจิตเสมือน ประคับประคองเด็กน้อย คือไม่บีบจนกระทั่งเด็กเจ็บหรือไม่ปล่อย จนกระทั่งเด็กล้ม ประคับประคองไปอย่างนุ่มนวล ใช้อำนาจของกุศลกรรม ที่ทำให้ใจเราเกิดปัสสัทธิระดับหนึ่งแล้ว ตั้งอธิษฐานจิตให้แน่วแน่ เริ่มบริกรรม ให้การบริกรรมเป็นตัวองค์ประกอบ คลิปนี้เราจะไปเรียนรู้เทคนิคการประคับประคองจิตใจ ว่าการฝึกจิตของเราที่เปรียบเสมือนเด็กน้อยนี้ มีเทคนิคอย่างไรที่จะให้จิตทรงตัวได้ และแน่นอนบันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อย เทวดาประจำตัวไปรับฟังกันเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ การประคับคืออะไร ประคับคือทำให้ตรงทาง ประคองแปลว่า พยุงให้ดำเนินไปอย่างสบายๆ ในขณะที่ฝึกจิต หากมีความคิดเกิดขึ้น อย่าบังคับให้จิตหยุดคิด เพราะจะทำให้มีอาการเกร็งเกิดขึ้น วิธีการแก้ความคิดคือ บอกตนเองว่าปล่อย ปล่อยความคิด ปล่อยสิ่งที่ถูกคิด เมื่อกำหนดปล่อยทุกอย่างจะผ่อนคลายลง หากเป็นอารมณ์ที่ฝังแน่นมาก คลายตัวไม่ได้ ให้ใช้วิปัสสนา พิจารณาเหตุประกอบ ถึงโทษของอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น เพราะเป็นธรรมชาติของจิตที่จะแสวงหาสภาวะสงบที่เป็นสุขะกว่าเสมอ เมื่อจิตเริ่มคลายตัวแล้ว ก็กลับมาภาวนาตามเดิม สิ่งที่ควรจำให้มั่นคือ กลวิธีในการฝึกจิตใจให้ได้ผลอย่างดียิ่งคือ การประคับประคองจิต ไม่บังคับและไม่ปล่อยตามอำนาจอารมณ์ กุศลกรรมนำจิตใจสู่ความสงบ กุศโลบายในการฝึกจิตคือ จะต้องมีกุศลกรรมพอสมควร กุศลกรรมนี้จะทำให้ใจมีความสุขในระดับหนึ่ง มีความอิ่มเอิบระดับหนึ่ง การสร้างความดีนั้นเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับสำนึกในส่วนลึก เพราะสำนึกในส่วนลึกนั้นเป็นปัญญาญาณ เห็นสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง จึงเลือกสรรได้อย่างเหมาะสม เมื่อเลือกสรรได้อย่างเหมาะสม จึงมีแต่ความดีงามเท่านั้นที่เกิดขึ้น กุศลกรรมจะสถิตอยู่ในสำนึกละเอียดอ่อน ความสุขที่อยู่ในระดับประณีตละเอียดอ่อน จะมีพลังอำนาจที่จะทำให้จิตทรงตัวระดับหนึ่ง อย่าลืมว่าสิ่งใดก็ตามที่ละเอียดประณีต มันจะมีพลังมากกว่าระดับหยาบ จิตใจก็เช่นกัน ถ้าอยู่ในระดับหยาบก็มีอานุภาพน้อย ถ้าอยู่ในระดับละเอียดประณีตก็จะมีอานุภาพมาก เพราะเหตุนี้ถ้าเรามีกุศลกรรมสร้างความดีที่ยิ่งใหญ่มากๆใจเราก็จะเกิดปัสสัทธิ ปัสสัทธิคือความสงบระงับเป็นปัสสัทธิอันเกิดจากความอิ่มใจ ดังนั้นให้นึกถึงความดีที่เราได้เคยทำมาหรือหากหาไม่ค่อยได้ก็ให้ตั้งใจว่าต่อไปนี้จะทำแต่ความดีแล้วหมั่นทำดีตามที่ตั้งใจถ้าใจดีสงบง่ายถ้าใจชั่วจะวุ่นวายสงบยาก หลักการฝึกจิตให้มีพลังประการต่อไปซึ่งยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นคือการเจริญสมาธิการฝึกสมาธิให้ทรงพลังมั่นคงมีหลักเบื้องต้นที่ต้องทำความเข้าใจก่อนอยู่6ประการคือ 1. ฉลาดในการเข้าก่อนฝึกจิตพึงตระหนักไว้ทุกครั้งว่าขณะนี้เรากำลังจะลดการทำงานของจิตลงปล่อยอารมณ์ออกไปจากพันธะผูกพัน ดังนั้นต้องเริ่มให้กายซึ่งทำงานสัมพันธ์กับจิตทำงานน้อยลงเริ่มตั้งแต่อิริยาบถนั่งควรกระทำอย่างนุ่มนวลกำหนดตัวเองปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดลิ้นปิดความรู้สึกทางกายเสียไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะไม่สนใจ 2. ฉลาดในการตั้งอยู่ในขณะที่ฝึกจิตจนทรงสมาธิแล้วลมหายใจจะละเอียดมากหรือบางทีหายใจอยู่แต่ไม่รู้สึกว่าหายใจเลยหรือบางครั้งหยุดไปเลยไม่ต้องตกใจในขณะที่ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นแสดงว่าจิตกำลังแยกจากกายแต่ไม่แยกออกจากกายขณะนี้จิตจะรู้ตัวในตนเองเต็มที่เรียกว่าสัมปชัญญะสมบูรณ์ ทรงสภาวะนี้ไว้เพื่อให้จิตบูรณาตัวเองจิตจะเข้มแข็งมากเมื่อเข้าไปอยู่ในตนเองเมื่อออกมาแล้วสติจะมีอานุภาพมากความรู้สึกจะปลอดโปร่งเบาสบายปัญญาจะเฉียบแหลมแตกฉาน 3. ฉลาดในการออกในขณะที่ปฏิบัติการฝึกจิตจนทรงสมาธินั้นร่างกายจะพักผ่อนลึกมากลึกกว่าการนอนหลับหลายเท่าบางครั้งถึงกับลมหายใจแผ่วละเอียดจนจับความเคลื่อนไหวไม่ได้ดังนั้นขณะที่จะเลิกจากการฝึกสมาธิควรให้ร่างกายมีเวลาปรับตัวบ้างอย่าหุนหันหรือรีบเลิกหากมีเวลาควรหลับตาอยู่เฉยๆก่อนสักระยะหนึ่งประมาณ 1-3 นาทีค่อยๆเคลื่อนไหวร่างกายบางส่วนก่อนเพื่อให้ร่างกายปรับการทำงานอยู่ระดับปกติหากเลิกฝึกด้วยกิริยาที่เร็วเกินไปอาจจะมึนศีรษะงงหรือหน้ามืดนั่นแสดงว่าออกจากสมาธิเร็วเกินไปร่างกายปรับตัวไม่ทันให้รีบหลับตาลงแล้วนอนพักสักครู่อาการดังกล่าวจะหายไปเมื่อร่างกายปรับตัวได้เหมาะสมแล้วจึงค่อยออกมา จะเป็นการดีถ้าจะพยายามประคับประคองสภาวะจิตที่อิ่มเอิบนั้นไว้ด้วยการค่อยๆออกจากการฝึกช้าๆลืมตาช้าๆเคลื่อนไหวช้าๆพูดช้าๆการประคองการทำงานของจิตใจในกิจกรรมด้วยความเนิบช้าจะทำให้จิตทรงสติในการทำงานได้ดีมากจนกว่าจะชำนาญจริงๆค่อยๆเพิ่มอัตราเร็วในการทำงานขึ้น 4. ปฏิบัติด้วยความเคารพฝึกจิตให้ได้ผลดีต้องปฏิบัติด้วยความตั้งใจให้ความสำคัญกับการปฏิบัติไม่ทำเล่นๆขณะปฏิบัติไม่ลืมตาหรือลุกขึ้นมาโดยทันทีทันใดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม้จะต้องตายก็ตามเพื่อหลีกเลี่ยงบุคคลหรือภารกิจใดมารบกวนควรกำหนดเวลาปฏิบัติเป็นเวลาเดียวกันประจำและห้ามมิให้ใครเข้ามารบกวนในเวลานั้น 5. ปฏิบัติสม่ำเสมอการฝึกจิตนั้นต้องปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอเช่นเดียวกับร่างกายเมื่อเราต้องการให้เจริญเติบโตก็ต้องป้อนอาหารให้ทุกวันเมื่อต้องการให้สะอาดก็ต้องชำระล้างทุกวันจิตก็เช่นกันเมื่อต้องการให้จิตสะอาดผ่องใสปราศจากทุกข์ก็ต้องชำระทุกวันเมื่อต้องการให้จิตมีพลังและมีปัญญาก็ต้องหมั่นฝึกฝนทุกวันเป็นประจำ 6. ฝึกให้เป็นที่สบายประการนี้สำคัญมากการฝึกจิตด้วยการบังคับจิตนั้นเป็นอันตรายแต่การฝึกจิตโดยการปล่อยจิตก็ไม่ได้ผลจิตนั้นเสมือนโคเปลี่ยวบังคับไม่ได้มันจะขวิดเอาหากปล่อยก็ไม่ได้มันจะหนีเข้าป่าไปจิตก็ดุจเดียวกันหากบังคับมากจะมีอาการปวดศีรษะหากฝืนมากจะปวดต้นคอหรือร้อนตามหน้าผากหากปล่อยจิตตามสบายจิตก็จะกระเจิดกระเจิงไปกับอารมณ์ต่างๆอย่างไม่เป็นเรื่องเป็นราวดังนั้นเคล็ดลับของการฝึกจิตให้ได้ผลดีคือต้องประคับประคองจิตเมื่อปฏิบัติได้ตามหลัก6ประการนี้แล้วโดยสมบูรณ์สมาธิจิตจะดีขึ้นจิตจะทรงตัวตลอดเวลาแม้ในขณะปฏิบัติงาน คุณผู้ฟังท่านคะคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของจุดเชื่อมต่อรังสีทิพย์ในมิติทรัพย์ที่ร่างกายมนุษย์ทำได้วิธีการทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกรูปฌานการฝึกรูปฌานคือการเรียกสติสัมปชัญญะมาอยู่กับกายโดยใช้กายเป็นฐานเราจะใช้ร่างกายอยู่เฉยๆแล้วเคลื่อนจิตไปตามฐานต่างๆของร่างกายการฝึกจิตแบบนี้เป็นการฝึกจิตแบบดั้งเดิมของมนุษยชาติปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไปโตลาซึ่งชนโบราณได้ค้นพบว่าจุดต่างๆในร่างกายนั้นถ้าเรารู้จักใช้จะเป็นประโยชน์ต่อความรู้สึกต่อจิตต่อใจและต่อร่างกายมาก เช่นจุดกลางกระหม่อม จุดหว่างคิ้ว จุดที่ตา จุดปลายจมูก จุดเหนือลูกกระเดือก2นิ้ว จุดใต้ลูกกระเดือก2นิ้ว จุดหทัยวัตถุ จุดเหนือสะดือ จุดสะดือ จุดใต้สะดือ จุดก้นกบ และจุดท้ายทอย รายละเอียดของแต่ละจุดนั้นได้อธิบายไว้แล้วในหัวข้อจุดเชื่อมต่อรังสีทิพย์ในมิติทรัพย์ที่ร่างกายมนุษย์ทำได้ และเทคนิคเหล่านี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีโอกาสได้ฝึกจิตใจของตนเองให้มีความเชี่ยวชาญได้มากยิ่งขึ้น ไม่มีอำนาจใดพลังใดเหนือกว่าอำนาจของจิตอีกแล้ว ถ้าเราฝึกจิตที่ดื้อรั้นนี้ให้อยู่ในร่องในรอยของเขา เขาก็จะส่งผลอำนาจให้กับเจ้าของก็คือชีวิตของเราในปัจจุบันขณะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับนักศึกษาที่เคยมีโอกาสได้รู้จักเทวดาประจำตัวแล้วนำขั้นตอนการฝึกฝนนี้ไปปรับใช้กับศิลปะของชีวิตและจิตวิญญาณค่ะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เรียกคืนญาณบารมี ให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่า700ชีวิต อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ